สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านหนองผักบุ้งนะครับ ตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาครับ อยู่กับที่ดินเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นนสสามกครับ ที่ดินของเราวันนี้นะครับ ราคาเพียงตารางวาละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ เนื้อที่ สิบสี่ ไร่ ราคารวมนะครับ เก้าล้านแปดแสน บาทครับ ที่ดินของเรานะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนด้วยครับ มีบ้านพักตากอากาศอยู่ใกล้เคียงนะครับ ไม่เหงาแน่นอน หน้ากว้างที่ติดกับถนนทางด้านทิศใต้นะครับ หน้ากว้างถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตรครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็ติดถนนลูกรังเหมือนกันนะครับ หน้ากว้างถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เมตรครับ หน้ากว้างของถนนนะครับ ถนนหน้าที่ดินทางด้านทิศใต้นะครับ หน้ากว้างประมาณ หก เมตรนะครับ โดยประมาณนะ ส่วนทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เป็นถนนลูกรังหน้ากว้างประมาณ สี่ เมตรครับ สาธารณูปโภคครบนะครับ ภายในที่ดินมีไฟฟ้าผ่านหน้าที่ดินเลยนะครับ แล้วก็น้ำประปาด้วยครับ น้ำไฟพร้อมนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมตรครับ ตรงข้ามที่ดินของเรานะครับ ก็จะมีบ้านพักนะครับ ต่างอากาศ เป็นบ้านสวนนะครับ อยู่หนึ่งหลัง หากท่านใดสนใจเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรคุณภูผา ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า ครับ และเบอร์โทรผมนะครับ น้องป๊อป ศูนย์ หก ห้า สอง หก หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด สอง ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ